มาเจาะลึกกันนะครับ โฟร์ มิ๊กซ์ ออยล์ นะครับ ตัวนี้มีทะเบียนเลขที่ สิบ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หนึ่ง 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 แปด เจ็ด นะครับ มีฮาลาล มี จี เอ็ม พี นะครับ ผลิตโดยโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยมหาชนนะครับ ประกอบด้วยน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม น้ำมันมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ น้ำมันงามอน หนึ่งร้อยห้าสิบ และน้ำมันกระเทียม ห้าสิบ นะครับ สี่ตัวรวมกันเนี่ยสิ่งที่ช่วยก็คือ หนึ่งจุดหลักเลยที่ผมเน้นก็คือ เพิ่มไขมันดีลดไขมันไม่ดี ขยายหลอดเลือดทำให้หลอดเลือด flow ได้ดีนะครับ ก็สามารถลดไขมันในเส้นเลือดได้ เมื่อลดไขมันในเส้นเลือดได้ก็จะลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ซึ่งทำให้เลือดไหล flow ได้ดีทำให้เซลล์เนี่ยดึงน้ำตาลที่อยู่ในเลือดออกไปใช้ได้ทำให้น้ำตาลในเลือดลดนะครับ แล้วก็ สามารถต้านอักเสบได้ที่ข้อต่อต่างๆนะครับ รวมทั้งอักเสบที่หลอดเลือดด้วย เพราะฉะนั้น ไขมันลงหนึ่งนะครับ ไขมันลงสองน้ำตาลลง เมื่อไขมันและน้ำตาลลงความดันก็จะลงตามนะครับสามคนที่ความดันต่ำทานได้นะครับ ไม่มีปัญหาเพราะมันจะปรับสมดุลความดันสามอย่างนะครับ หัวใจก็ทำงานไม่หนักนะครับ หัวใจก็ไม่โหลดโหลดมากนะครับ ลดโหลดการทำงานหัวใจได้ หัวใจก็จะแข็งแรงแล้วก็สี่นะครับ ก็คือลดการอักเสบนะครับ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการนอนหลับอย่างมีคุณภาพได้นะครับ แล้วก็มี feedback จากลูกค้ามาคือเออลดปวดลดเมื่อยลดบวมนะครับ แล้วก็ช่วยการนอนหลับเส้นผมก็ดีผิวพรรณก็ดีขึ้น เพราะว่ามีวิตามินอีนะครับผม ก็ได้มีคำถามว่าแล้วผลต่อตับต่อไตเป็นยังไง เออผมยกตัวอย่างนี้ผมไปอ่านหนังสือมาชอบมากเลยว่าไขมันสูงเป็นการเอาร่างกายแช่ในไขมันนะครับ น้ำตาลสูงเนี่ยเป็นการเอาร่างกายไปแช่อิ่ม ซึ่งร่างกายแช่อิ่มเนี่ยมันก็เหมือนที่ได้ยินมาว่าคนเป็นแผลเบาหวานจะหายช้าเพราะว่าเส้นเลือดถูกแช่อิ่ม ตาจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะตาถูกแช่อิ่ม รวมทั้งระบบร่างกายเนี่ยถูกแช่อิ่มเลย ทีเนี้ยระบบเซลล์ที่ sensitive มากก็คือเซลล์ตับกับเซลล์ไตนะครับ ซึ่งเมื่อ เซลล์ตับและเซลล์ไตเนี่ยซึ่ง sensitive มากถูกแช่ด้วยไขมัน แล้วก็แช่อิ่มด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ดองเกลือด้วยโซเดียมนะครับ เซลล์มันจะตายทำให้ตับกับไตเสื่อม ทีเนี้ยตัวน้ำมันที่ดีมันสามารถไปล้างได้นะครับ เซลล์เซลล์ไตเป็นนี้ เป็นแท่งเป็นกรวย แล้วมันจะมีหลอดเลือดวิ่งเข้ามา หลอดเลือดวิ่งเข้ามาเนี่ย มันจะเลือดเข้ามาสกปรกแล้วผ่าไปเป็นเลือดสะอาด ตรงเซลล์เนี่ยมันจะแลกเปลี่ยนสาร ซึ่งเซลล์ตัวนี้มันจะถูกทำลายนะครับ ด้วยการแช่อิ่ม ดองเค็ม แล้วก็แช่ไขมัน แล้วก็ล้างให้มันสะอาด แล้วเซลล์มันสามารถฟื้นฟูได้นะครับ อย่างที่เคยเห็นโฆษณานะครับ ว่างดเหล้าเข้าพรรษาสามเดือนตับสามารถฟื้นตัวได้ไตสามารถฟื้นตัวได้เช่นกันนะครับ